เด็กเอ๋ยเด็กดีต้องมีหน้าที่10อย่างด้วยกัน เด็กเอ๋ยเด็กดีต้องมีหน้าที่10อย่างด้วยกัน
มองโลกกว้างคิดสร้างสรรค์เคารพความแตกต่าง ร่วมกันสร้างประชาธิปไตย ขอเชิญชม และเที่ยวงานวันเด็กแห่งชาติ กองบิน 46 จังหวัดพิษณุโลก ประจำปี 2567 เที่ยวสนุกได้ความรู้ ชม การแสดงการบินของเครื่องบินรบสมรรถนะสูง F-16 การแสดงควบคุมไฟป่าและสลายหมอกควัน การปฏิบัติการฝนหลวง การแสดงการป้องกันฐานบินและการช่วยเหลือตัวประกัน การแสดงความน่ารักและแสนรู้ของสุนัขทหาร การแสดงเครื่องบินเล็กบังคับด้วยวิทยุ การแสดงของอากาศยานแบบต่างๆ จากกองทัพอากาศ กองทัพบก และภาคเอกชน กิจกรรมวาดภาพระบายสี การแสดงความสามารถของน้องๆหนูๆ นิทรรศการด้านการบิน การศึกษาต่อในกองทัพอากาศ เด็กๆ และผู้ปกครองรับประทานอาหารฟรีตลอดทั้งวัน วันเสาร์ที่ 13 มกราคมนี้ อย่าลืม เที่ยวสนุกได้ความรู้ เที่ยวงานวันเด็กแห่งชาติ กองบิน 46 จังหวัดพิษณุโลก